ตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่ดิวเคยคบกันกับแฟนเก่า ดิวก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่โดนทำร้ายร่างกาย ดิวโดนเอามาม่าแบบราดใส่หัวร้อนๆเลยนะคะ แล้วก็แบบทุกคนในครอบครัวไม่ใช่แค่บิ๊กที่เคยอยู่ในเหตุการณ์ ไม่เคยมีใครยื่นมือมาช่วยเหลือดิวเลยสักคน การที่เราออกมาทำอะไรเพื่อปกป้องตัวเองและรักตัวเอง มันจะทำให้เราไม่มีแผลใจติดใจเราแบบดิว มีอยู่คืนหนึ่งหลังจากที่ดิวอยู่ไต้หวันไม่นาน ดิวก็ได้ยินและดิวก็รับทราบข่าวว่าคนหนึ่งในครอบครัวนั้น คือบิ๊กเพิ่งมีการมั่นแล้วก็กำลังจะแต่งงาน พอดิวได้รู้ข่าวปุ๊บความทรงจำร้ายๆต่างๆที่เคยมีมันก็มันก็ผุดขึ้นมา มันเหมือนกับสิ่งต่างๆที่ดิวพยายามจะลืมมันไปหรือพยายามจะกลืนมันลงไปตลอดในความทรงจำที่บ้านนี้เคยทำให้กับดิว มันก็ค่อยๆตีกลับขึ้นมา จนทำให้ดิวได้มีการโพสต์อะไรแบบนั้นลงไป ซึ่งดิวต้องบอกก่อนว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่ดิวเคยคบกันกับแฟนเก่า ดิวก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่โดนทำร้ายร่างกาย หลายครั้ง ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีถึงแบบเกือบสองปี ซึ่งดิวก็โดนคนชื่อเบนที่อยู่ในครอบครัวเนี้ยนะคะทำร้ายร่างกายดิวมาโดยตลอดทั้งร่างกายและทางจิตใจ ซึ่งมันค่อนข้างเป็นแผลในใจของดิวที่มันใหญ่มากจะพูดว่าแบบเรา move on ไม่ได้มันก็ไม่ใช่แต่มันเหมือนเป็นสิ่งที่ติดอยู่ในใจเราแล้วมันก็ฝังลงไปในใจเราลึกๆในสิ่งที่เราเคยโดนและในสิ่งที่เราได้รับ ซึ่งในขณะนั้นในจังหวะที่หลายครั้งที่มีเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นแล้วดิวโดนอะไรแบบนั้น ตัวบิ๊กเองก็รับรู้เห็นอยู่ในเหตุการณ์ แต่ทุกคนในครอบครัวไม่ใช่แค่บิ๊กที่เคยอยู่ในเหตุการณ์ ไม่เคยมีใครยื่นมือมาช่วยเหลือดิวเลยสักคน หรือแม้กระทั่งห้าม หรืออะไรก็ตาม อย่างบิ๊กเองมันก็เป็นภาพความทรงจำที่แบบ ที่บางเหตุการณ์แบบดิวไม่ได้ทำอะไรกำลังจะแบบนั่งกินมาม่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็ ดิวโดนเอามาม่าแบบราดใส่หัว ร้อนๆเลยนะคะแล้วก็แบบหมดเลยแล้วก็ไม่มีใครห้ามไม่มีใครช่วยดิวเลยสักคน มันก็เป็น สิ่งที่ เหมือนมันพอมันมีชื่อคนคนนี้หรือเรื่องราวของคนคนนี้เข้ามามันก็เลยเหมือนเป็นสิ่งที่ทำให้ดิวกลืนมันไปดิวขย้อนมันออกมาแล้วดิวก็เลยโพสต์แบบนั้นลงไปโดยที่ดิวอาจจะไม่ได้ไตร่ตรองดีว่าสุดท้ายแล้วมันจะมี ผลกระทบอะไรมากมายขนาดนี้ แต่อย่างไรก็ตามในสิ่งที่ดิวคิดแล้วดิวทำไปนะคะ ดิวต้องบอกว่า มันเป็นสิ่งที่ดิวคิดว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้อง ที่ดิวออกมาเปิดโปงหรือออกมาพูดถึง ในกรณีมาเก๊าแปดแปดแปดในครั้งนี้ดิวต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจหัวอกดิวด้วยนะว่าว่าในตอนนั้นคือดิวดิวอาจจะเป็นดิวแบบนี้ในภาพที่ทุกคนเห็นแต่ดิวอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าดิวในตอนนั้นคือดิวที่โดนอย่างเจ็บช้ำตลอดเวลาและดิวไม่มีความกล้ามากพอในการที่ดิวจะออกมาพูด ออกมาแจ้งความหรือออกมาทำสิ่งที่ถูกต้องอะไรใดๆเลย อันนี้ คือ รูปที่ เคยโดนทำร้ายมาก่อน ซึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ดิวโชว์ให้ทุกคนเห็นไม่ได้ต้องการออกมา อะไรนอกจากอธิบายเหตุผลจริงๆว่าเหตุต่างๆเกิดขึ้นเพราะอะไรสิ่งที่ดิวตอบไปมันคือความเจ็บปวดที่ดิวเคยมีทั้งหมดจากบ้านหลังนี้แค่นั้นเลย ไม่ได้มีการเรียกร้องเงินหรืออะไรเลยแล้วก็อยากจะบอกว่าทุกๆคนที่เกิดเหตุการณ์แบบดิวหรือเคยโดนแบบดิวคุณไม่ได้เป็นคนที่ ตัวคนเดียวขนาดนั้น มันยังมีใครอีกหลายคนที่พร้อมช่วยเหลือแล้วก็มีสิ่งต่างๆมากมายอย่างเช่นกฎหมายที่ช่วยทำให้สิ่งที่เราได้รับสิ่งที่เราโดนสิ่งที่เราโดนละเมิดทำทางทางการทารุณกรรม ทางร่างกายแล้วก็จิตใจเรา มันโดนเยียวยาขึ้นและทำให้เรารู้สึกดีขึ้น อย่าปล่อยให้มันเป็นแบบดิวนะ